สวัสดีครับพ่อใหญ่โกสุริโยบันทาครับ บ่แล้วพี่น้องบ่แล้ว <laughs> ถึงข้าวสวย ครับพี่น้องครับ ใบอนุญาตครับพอดีมัน สิ้นสุดครับ ผมไปถ่ายพิมพ์ประวัติมีลายมือเลยครับเหลือแต่สิไปถ่ายอย่างเดียวครับ บ่ทันครับ แล้วก็ดวงซวยอีหลีครับแล่นออกหน้ารถแม่ลำไยรถแม่ลำไยโบกที่หลัง แต่ว่าผมโดนโบกก่อนรถแม่ลำไยปล่อย จับถือผู้ดีครับ ตรวจถือผู้ดี ครับ เป็นดำเนินคดีสูงสุดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับกำลังเฮ็ดเรื่องบันทับบันทึกจับกุม ครับฟ้องฟ้องศาลอย่างเดียว รอประกันตัวครับ รอประกันตัว ฟ้องศาลครับพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดตามหน้าที่เนาะเอาเฮาก็ตามหน้าที่เฮา พี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาแล้วสองตายาย <chuckles> ทักทาย
ออกจาก โรงพักมาแล้วครับ ฮอดแล้วครับผม ถึงเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
บริเวณงานแสดงครับ ออกจากโรงพักก็ประมาณ
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองเกือบบ่ายสามเนาะ พี่น้องครับ มาฮอดนี่ก็ บ่ายสามกว่าๆเกือบสี่โมงครับพี่น้องครับ <coughs> มาฮอดจอดถึงแล้วครับพาลูกๆมาฮอดงานเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับหลังจากที่พ่อใหญ่โก้ประกันตัวออกมาก็สรุปคือก็คือก็บ่ได้โทษเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่ครับ ก็คือเพิ่นเอาข้อหาใบอนุญาตขาดเนาะแต่ว่า
ใบอนุญาตขนส่งขาดอายุ
เอ่อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าใบอนุญาตขาดเพิ่นว่า ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตเนาะข้อหาเพิ่นเนาะ
อืม
เราว่าขอใบอนุญาตขาดบ่มันมันก็บ่ได้มันก็เหมือนมีความหมายส่ำเก่า
เหมือนกับว่าขาดเพิ่นว่า อืม
เออส่ำเก่าก็เลย
เหมือนกับว่าบ่มีเพิ่นว่า
เออก็เลยก็เจอเออเหมือนไม่มีเนาะ
อืมมันขาดก็เหมือนไม่มีเพิ่นว่า อืม
ขอจั่งใดก็ขอบ่ได้ก็ก็บ่เป็นหยังให้เพิ่นว่าเพิ่นตามหน้าที่ เราก็ตามหน้าที่เราก็คือ มันข้อหาหนักก็บ่แม่นเอามาเว้านี่ก็เพื่อว่าสิ ว่าให้เพิ่นดอกครับก็เอามาเป็นว่าเป็นคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์เนาะ ยายเนาะ สำหรับพวกที่ขับรถเนาะใบอนุญาตขาดหรือว่า
แม่น เราก็
บ่มีใบขับขี่
เราก็ไปดำเนินการอยู่ แต่มันยังถ่ายบ่ได้เพิ่นว่าตอน
บ่มีใบขับขี่นั่นนะครับข้อหาหนักครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะรถใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่สามารถที่จะปรับอยู่หั้นได้
พอรถใหญ่เพิ่นว่าเออ
ครับต้องส่งฟ้องศาลอย่างเดียวเนาะผม
ต้องส่งให้ศาลปรับ
ผม
บ่แม่นฟ้อง ส่งให้ศาลเป็นฝ่ายปรับ
เอ่อ เอ่อเราก็บ่ค่อยมี
อืม บ่แม่นส่งฟ้องอือ
เราก็มีความรู้แต่ว่าบ่ถึงกับฉะฉานบ่ถึงกับ
อืม
แต่ก็รู้ว่าโทษโทษมันเป็นจั่งซั้นอยู่ครับผมแต่ว่า
มันเกินอำนาจตำรวจ เพราะว่ามันเป็นไอ้ใบอนุญาตขนส่ง
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะเรา
มันบ่แม่นใบขับขี่พี่น้อง
เออเราก็
อืม
ทำมาหากินเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะ เออก็พยายามอยู่ครับ ผมมาเบิ่งตอนออกงานเดือนกรกฎาก็มาเบิ่งใบอนุญาต อ้าวมันเบิดเดือนพฤศจิกาออกวงมาแล้วครับ
อืม มันจั่งรู้
ออกวงมาแล้วก็มีแต่ต่อเนื่องช่วงนั้นก็มีแต่ลงกรุงเทพเนาะ เออ มีแต่อยู่กรุงเทพก็คือกลับมาผมก็มาสอบเลยเดะครับ สอบได้ผ่านได้ แต่ว่ามื้อนั้นสิไปพิมพ์นิ้วมือครับ เราสอบได้ตั้งแต่วันที่ต้นเดือนเนาะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยแหละ
ต้นเดือนไอ้ธันวา
เออ ต้นเดือนเลยครับ แต่ว่าพอสอบแล้วสิมาพิมพ์นิ้วมือครับ วันที่หกที่เจ็ดมันมาบ่ายสามเนาะ
บ่ทัน
บ่ทันมื้อนั้นเรามีคิวแสดงอยู่ใกล้ใกล้บ้านพอดีเนาะ
อยู่สว่างวีระวงศ์บ่
พอสว่างนั้นเราไปไปพิมพ์นิ้วมือ
อืม อือ แม่น
ต้นเดือนนั้นอยู่อยู่นี่แหละอยู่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 ศรีสะเกษนี่แหละครับ มื้อมื้อไปสอบกันเนาะ อยู่รู้สึกว่าสิจำได้ว่าอยู่หนองงูเหลือมบ่
แม่นแม่นเบญจลักษ์หรือหนองงูเหลือม
เออ หนองงูเหลือมแม่นครับ ครับผมกับยายมัยก็ไปไปสอบเนาะ ไปสอบต่อ
ผ่านเรียบร้อย
อบรมเรียบร้อยผ่าน มันผ่านตอนบ่ายสองกว่ากว่าเนาะ ก็เร่งมาพิมพ์ลายลายนิ้วมืออยู่
บ่ทันในมื้อนั้นแหมพี่น้อง
เอ่อ อยู่สถานีตำรวจอุบลครับ เพิ่นว่ามันเขาบ่เปิดรับเงินแล้วครับ มันต้องเสียค่าพิมพ์นิ้วมือร้อยหนึ่ง เขาก็ว่า
เขาปิดรับเงินการเงินเขาปิดแล้ว
ปิดแล้วบ่ายสาม
เขาปิดบ่ายสาม
เออบัดก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ว่ามันสิเอาจั่งใดหรือว่าผมสิไปพิมพ์อยู่ อยู่นครนายกบ่ ว่าเราลงกรุงเทพพอดีเนาะ
อยู่ อยู่ต่างจังหวัด ซึ่งมัน
อา อืม บัดนี้ยายว่าบ่
เราก็บ่มั่นใจติล่ะ
บ่ต้องพิมพ์ดอกย้านมันช้า สรุปแล้วบ่ได้พิมพ์ มื้อวันที่มาเล่นสว่างวีระวงศ์ก็แม่นพิมพ์อยู่พู้น คันได้มาถ่ายก็จักสิได้หรือบ่ได้ตอนนั้นก็เลยว่า เอ้า เสี่ยง เสี่ยงหยังบ่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเสี่ยง ก็คิดอยู่ว่าสิเจอบ่มื้อใดมื้อหนึ่งก็วัดดวงครับ คันสิจ้างคนมาขับก็ก็บ่มี อีกอย่างหนึ่งก็ก็บ่ได้อันนี้เนาะ ก็เป็นว่าก็ถือว่าคราวคราวที่เราสิ
อืม
สิจั่งใดล่ะ สิวัดดวงหรือว่าบ่ดวงก็แต่ว่ามันก็ผิดผิดกฎหมายเพิ่นนี่ครับ ก็ผิดกฎหมายเพิ่นนั่นล่ะ ก็ถือว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะการทำมาหากิน
มันเป็นใบอนุญาตขนส่ง มันบ่แม่นใบ
อือ ทำมาหากินก็เราสิบ่อันนี้ดำเนินการต่อ
ส่วนบุคคล พี่น้อง
หาคนขับมาขับ บัดนี้คนขับก็สิมาจับเลยก็สิบ่ได้อีก ก็เลยภาวะเสี่ยงอยู่ครับพี่น้อง ผมว่าเสี่ยงอยู่แต่ว่าในเมื่อเหตุการณ์เป็นจั่งซี้เนาะ เราก็ต้องยอมรับเดะครับ ยอมรับผมก็ได้ว่าโทษให้ตำรวจว่าให้พี่น้องไปว่าให้ตำรวจเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผมก็อยากเป็นอุทาหรณ์เนาะ ซึ่งอันนี้มันผิดผิดเขาอีหลีครับ บ่ว่าแต่กรณีนี้ครับ
ไปอยู่
ขออนุญาตเด็กน้อย
แต่เราก็ดำเนินการอยู่ แต่เราก็ดำเนินการอยู่มันยังบ่จบอืม
เด็กน้อยมันก็เหมือนเหมือนเหมือนแก้ตัวคุณยาย เราบ่ต้องไปเว้าถึงจุดนั้น แต่ว่าอยากเตือนนะครับ ว่าโทษเพิ่นโทษหนักอยู่ครับคันเพิ่นจับ
โทษหนักเด้อ ถ้าเพิ่นเอาจริงจริงมานะ
เออ
ต้องต้องปรับชั้นศาลอย่างเดียว
เพิ่นว่า เพิ่นว่าไอ้เด็กน้อยคือกันขี่มอไซค์นี่บ่มีใบอนุญาตเขาว่าผิดถึงพ่อถึงแม่นำ จั่งว่าผมก็ เขาว่าจั่งซั้นเดะครับ ผมก็ <laughs> บ่ค่อยเก่งแต่ว่าก็เอามาเตือนเนาะ ข้อหากฎหมายเพิ่นครับผม สรุปแล้วว่า ต้องได้ประกันตัวครับ แล้วก็ไปเสียค่าปรับอยู่ศาลครับ
ค่าปรับอยู่ศาล
เป็นว่ามื้ออื่น มื้ออื่นหรือพรุ่งนี้เนาะ ต้องกลับไปที่โรงพักที่เพิ่นจับเราครับ แล้วเพิ่นสิพาเราไปขึ้นศาล
แม่น ไป ไปเสียค่าปรับอยู่พู้น
เสียค่าปรับแล้วก็จั่งสิแล้วครับผมแต่ว่าทางนี้ก็สิให้ลูกชายเนาะ
จึ่งสิจบ
ให้ลูกชายมาขับพา พาไอ้ลูกลูกครับไปงาน มื้ออื่นเรามีงานแสดงอยู่ไอ้
โนนคูนอืม
โนนคูน โนนคูนเนาะ
ที่ว่าการโนนคูนแม่นบ่
โนนคูนโนนคูน โนนค้อ โนนคูนโนนคูนครับผม
อืม ใกล้ใกล้อุบลอยู่บ่พี่น้อง
ครับผมก็สิไปขึ้นศาลก็ไปเสียค่าปรับอยู่รัตนะเนาะ
อืม ศาลรัตนะ
อยู่อยู่รัตนะ อำเภอรัตนะพี่น้อง เพราะว่าศาลเพิ่นอยู่อำเภอรัตนะครับ ของสำโรง เอ่อ สถานีตำรวจที่เพิ่น เอ่อ จับกุมครับผม ก็เป็นว่า <coughs> มื้ออื่นไปเสียค่าปรับก็คือจบแต่ว่าสิเสีย
ก็คือจบแล้วพี่น้อง
เสียเท่าใดก็ยังบ่รู้ อยู่ในดุลพินิจศาลครับ
แม่น แต่เพิ่นสิพิจารณาแบบใด
เพิ่นเอ้อเพิ่นก็ว่าสูงสุดคือสี่หมื่นบาทเนาะ แต่เราสิโดนเท่าใดก็ยังบ่รู้ครับพี่น้องครับ แต่เบื้องต้นประกันมาแล้วครับ เป็นเงินจำนวนนู้นแหละครับ เอาใช้เงินสดประกันตัวออกมาครับพี่น้องครับ ประกันตัวมาก็ขับ ก็พอดีให้ลูกมาจับเบิ่งครับ ให้ลูกมันขับ เพิ่นก็ขับได้ครับ ปกติลูกเพิ่นสิขับรถแปดล้ออยู่ อยู่บ้านครับ ให้ลูก มื้ออื่นก็สิให้ลูกมาช่วยครับ ส่วนปัญหาเฉพาะหน้าสิแก้ตัวจั่งใด มันมีทีมงานอยู่นี่อยู่ เพิ่น เพิ่นเคยขับรถอยู่ กำลังสิคุยกับเพิ่นว่า เพิ่นสิมาขับให้ได้บ่ จนกว่าที่ผมสิได้ใบอนุญาตเนาะ ก็บ่อยาก บ่อยากให้มันซ้ำซ้อน เพราะว่าตอนนี้มัน มันหน้าเทศกาลครับ มันหน้าเทศกาลเพิ่นจะกวดขันเรื่อง
เคร่งครัดหลาย อืมเพิ่นกำลังเคร่งครัด
แม่น ผมคิดว่ามันสิมีด่านอยู่ อยู่ อยู่ทั่วไปอยู่ ก็เลยกำลังคิดหนึ่งว่าสิแก้ปัญหาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอามา เอามาแจ้งข่าวสำหรับ เอฟ ซี ช่องยายมัยเนาะ ที่เบิ่งไลฟ์สดค้างไว้ว่า เอ้า เป็นจั่งใดน้อสองเฒ่านี่ สรุปแล้วก็คือ
ไปจั่งใดมาจั่งใด หายไปหลายชั่วโมง <chuckles>
<laughs> มา มาบอกพี่น้องครับ ก็คือบ่อยากให้ดราม่าแล้วครับ ก็มาแจ้งข่าวซื่อครับ
แจ้งข่าวให้รับทราบซื่อซื่อพี่น้อง
แจ้งข่าวให้รับทราบว่าเออเหตุการณ์มันเป็นจั่งซี้เด้ออือ
อย่าไปว่าให้เพิ่นเถาะ เพิ่น
ก็บ่ได้ว่าดอกครับบ่ได้ว่าเออ
เพิ่นก็ทำตามหน้าที่เพิ่นเราก็
เพิ่นก็เออ คือหน้าที่ หน้าที่เพิ่นก็คือ
เราก็
ทำตามกฎหมาย หน้าที่เราก็
เราก็คือว่าล่ะเออ
หาเลี้ยงชีพเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างมีอาชีพเอ่อ
บ่มีเวลาไปจริงจริง
เอ่อถามว่าป้องกันได้บ่ มันก็ป้องกันได้อยู่นั่นล่ะครับ แต่ว่าพูดถึงว่า มันก็สิเป็นขั้นตอนที่สลับซับซ้อนกันมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นว่า เอ่อ เพราะว่าเสี่ยงก็เสี่ยงในเมื่อเสี่ยงแล้ว ในเมื่อมันโดนก็ต้องยอมรับ
อืม
เนาะ ยอมรับว่าเออ
ต้องยอมรับว่า
ครับ
มันบ่แม่นเรื่องร้ายแรงดอกพี่น้อง แต่ว่ามันยุ่งยากแค่นั้นล่ะเนาะ
ก็ถือว่าเป็นคดีอาญาบ่
เออมันอันนี้ก็แก้ปัญหา
เป็นอาญาบ่หรือจั่งใด
มันก็เหมือนกับไอ้เมาแล้วขับนั่นล่ะ
อืม
คดีข้อหาก็เหมือนเมาแล้วขับอือแต่มันก็โทษบ่หนัก
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าโทษหนักเดะครับ บ่มีใบอนุญาตบ่ว่าสิบ่อนุญาตใบขับขี่มอเตอร์ไซค์
อือใบอนุญาต
ใบขับขี่รถยนต์
ขาดอายุซื่อซื่อ แต่ว่าเพิ่นบ่ว่าขาดอายุติ
ครับ
เพิ่นว่า
ไม่มีเออ
ไม่มีเออ
เนาะเออ
มันก็เลยเป็นเบิ่งคือจั่งว่าเราบ่
อืม
บ่สนใจจั่งซี้นะเรามีอยู่แต่มันเบิดอายุอือ
อืม อืม ๆ ที่แรกก็ไปขอเพิ่นแหละครับ แต่ว่าผู้เพิ่นจับอยู่หน้าด่านเพิ่น
เพิ่นบ่ยอม
เพิ่นบ่ยอมอย่างเดียวเลย มีแต่ว่าไปเอาคนมาขับรถไปเลย แล้วก็ แล้วก็สำหรับเจ้านั่นไปเข้าคุก หรือว่าไปเฮ็ดเรื่อง เอ่อ สิเอาเข้าคุกพู้นเดะครับเนี่ย บ่แม่นธรรมดาเดะ ติดคุกเดะโทษนี่ครับผม ต้อง เอาง่ายง่ายว่าส่ำติดคุกแล้วประกันออกมาครับพี่น้องครับ ประกันออกมาก็มื้ออื่นครับไปศาลรัตนบุรี จั่งใดล่ะผมจั่งสิมาอัปเดตให้แฟนคลับครับ เอฟ ซี ยายมัยได้รับทราบครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้เนาะ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ